ทุกคนครับ S ยี่สิบห้า FE จะเป็นนักฆ่าเรือธงตัวจริงได้หรือไม่ เจาะลึกข่าวลือทั้งเรื่องชิปเซ็ต กล้อง แบตเตอรี่ และการอัปเกรดชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ ที่ทุกคนรอคอย มาดูกันครับ Galaxy AI จะฟรีตลอดไปจริงดิ หรือต้องเตรียมจ่ายเงินหลังปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่องฟีเจอร์ฟรี และข้อแม้สำคัญที่เกี่ยวข้องกับ Google ที่ทุกคนต้องรู้ให้ได้ครับ วงการแท็บเล็ตมีสะเทือน Galaxy Tab S สิบเอ็ด จะไม่มีรุ่น Plus พร้อมเจาะลึกข่าวช็อกเรื่องชิป MediaTek และคำตอบว่าทั้งหมดนี้จะเปิดตัวเมื่อไหร่กันแน่ เหมือนทุกครั้งทุกคน เดี๋ยวเบรกให้ ห้า วินาที ให้ทุกคนไปกดไลค์ กดแชร์หรือคอมเมนต์ แล้วเรามาดูกันต่อครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าปีนี้เนี่ยมือถือรุ่นถูกของ Samsung อาจจะเป็นรุ่นที่เราควรซื้อมากกว่ารุ่นท็อปซะอีก ซีรีส์ Fan Edition ให้ฟีเจอร์พรีเมียมในราคาเบาๆ แต่ S ยี่สิบห้า FE ที่จะมาถึงดูจะเบลอเส้นแบ่งกว่าเดิม วางตัวเองเป็นมากกว่าแค่รุ่นทางเลือกเลยครับ ข้อมูลหลุดล่าสุดชี้ไปที่การอัปเกรดแบบจัดเต็ม วงในรายงานว่า S ยี่สิบห้า FE จะได้ใช้จอภาพระดับ High-End เป็นจอ LTPO ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว Refresh Rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยทีเดียว แถมแบตเตอรี่จะใหญ่ขึ้น และรองรับการชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ด้วย กลยุทธ์สุดดุดันนี้ท้าชนมือถือนักฆ่าเรือธงตรงๆเลยครับ และอาจจะแย่งยอดขายจากรุ่นพี่ S ยี่สิบห้า เองด้วย การยัดฟีเจอร์พรีเมียมมาในราคาที่ถูกลงแบบนี้ ถือเป็นเกมการตลาดที่ดุเดือดมากนะ ทำให้ต้องกลับมาคิดเลยว่าจะจ่ายแพงกว่านี้ไปทำไม มือถือเครื่องใหม่ของคุณจะใช้ชิปอะไรกันแน่ นี่อาจจะเป็นคำถามที่คนซื้อ S ยี่สิบห้า FE ต้องถามตัวเองครับ หลายปีที่ผ่านมา Samsung ใช้ทั้งชิปเซ็ต Exynos และ Snapdragon แต่ตอนนี้มีผู้เล่นรายที่ สาม กระโดดเข้ามาในวงแล้ว ทำให้เรื่องซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ รายงานแรกๆอ้างว่า S ยี่สิบห้า FE จะใช้ชิป Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ ของ Samsung เอง ซึ่งเป็นชิปประสิทธิภาพดีอยู่แล้ว แต่ล่าสุดข่าวลือบอกว่าบางประเทศอาจได้รุ่นที่ใช้ชิปเรือธงอย่าง MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ แทน ทำให้ประสิทธิภาพอาจแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะซื้อที่ไหน การสุ่มชิปแบบนี้หมายความว่าประสบการณ์ใช้งานของคุณอาจจะต่างจากผู้ใช้ในต่างประเทศอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันเป็นเกมกลยุทธ์ที่น่าจะเกี่ยวข้องกับต้นทุนการผลิต แต่ก็ทำให้การตัดสินใจซื้อยากขึ้น เพื่อนๆอยากได้เครื่องเวอร์ชันไหนมากกว่ากัน ซัมซุงอาจกำลังส่งสัญญาณที่น่าสับสนเกี่ยวกับกล้องของ S ยี่สิบห้า FE กล้องมือถือมักจะเป็นฟีเจอร์ที่คนให้ความสำคัญที่สุดครับ แต่ดูเหมือนว่าซัมซุงจะเทงบอัปเกรดไปที่ด้านหน้า แล้วปล่อยให้กล้องด้านหลังใช้สเปคเดิมไม่ต่างจากรุ่นที่แล้ว ข่าวลือบอกว่าชุดกล้องหลังจะเหมือนกับปีที่แล้วทุกประการ คือมีกล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน เทเลโฟโต้ สาม เท่า แปด ล้าน และอัลตร้าวาย สิบสอง ล้าน การเปลี่ยนแปลงสำคัญมีเพียงอย่างเดียวที่คาดว่าอยู่ที่กล้องหน้า ที่จะถูกอัปเกรดไปใช้เซ็นเซอร์ใหม่ความละเอียด สิบสอง ล้าน การตัดสินใจแบบนี้น่าช่วยควบคุมต้นทุนของตัวเครื่องได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของซีรีส์ FE อยู่แล้วครับ การปรับปรุงกล้องหน้าก็เพื่อให้เอาใจสายโซเชียล แต่สำหรับคนที่อยากได้กล้องหลังใหม่ๆ การใช้ฮาร์ดแวร์เดิมถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังไหมครับ จะเป็นอย่างไรถ้ามือถือบางลงแต่มีแบตเยอะขึ้นและชาร์จเร็วขึ้น นี่คือสิ่งที่ Galaxy S ยี่สิบห้า FE กำลังจะมอบให้เราครับ มือถือหลายรุ่นบังคับให้เราต้องเลือกระหว่างดีไซน์บางๆ กับแบตอึดๆ แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ Samsung ตั้งใจจะให้เราได้ทั้งหมดเลย ข้อมูลหลุดเผย สาม การปรับปรุงทางกายภาพที่สำคัญ ตัวเครื่องจะบางลงอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเฟรมอลูมิเนียมแบบใหม่ ถึงอย่างนั้น ความจุแบตเตอรี่กลับเพิ่มขึ้นเป็น สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ที่สำคัญคือ ความเร็วในการชาร์จจะอัปเกรดครั้งใหญ่ขึ้นเป็น สี่สิบห้า วัตต์ การอัปเกรดทั้งหมดจะเพื่อแก้ปัญหาคาใจของผู้ใช้ ทั้งเรื่องแบตหมดไว และการชาร์จที่ยาวนาน ทั้งหมดนี้อยู่ในแพ็กเกจที่เพรียวบางลงกว่าเดิมครับ นี่อาจเป็นจุดขายที่ใหญ่ที่สุดของ S ยี่สิบห้า FE เลยก็ว่าได้แสดงให้เห็นว่า Samsung เข้าใจผู้บริโภคจริงๆ จะเป็นอย่างไรถ้าฟีเจอร์อัจฉริยะในมือถือคุณฟรีตลอดไป ในขณะที่ค่ายอื่นเริ่มเก็บเงิน Samsung กำลังให้คำสัญญาครั้งใหญ่เกี่ยวกับ Galaxy AI ที่หลายคนชื่นชอบครับ ในยุคที่ทุกอย่างเป็น Subscription ไปทั้งหมด Samsung ได้ขีดเส้นแบ่งความชัดเจนว่าเครื่องมือดีๆบางอย่างจะไม่คิดเงินเพิ่ม บริษัทประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าฟีเจอร์ เอ ไอ พื้นฐานที่เรียกว่า Default จะยังคงใช้งานได้ฟรีตลอดไปครับ ซึ่งรวมถึงฟีเจอร์ยอดฮิตที่ Samsung พัฒนาขึ้นมาเอง เช่น Live Translate Note Assist และ Drawing Assist นี่เป็นกลยุทธ์เพื่อสร้างความภักดีต่อแบรนด์นะครับ นี่ถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับผู้บริโภคที่เบื่อค่าบริการรายเดือน การการันตีว่าฟีเจอร์หลักเหล่านี้จะยังฟรีอยู่เสมอทำให้มือถือ Samsung น่าสนใจกว่าคู่แข่ง ที่อาจเก็บเงินสำหรับเครื่องมือคล้ายๆกันในอนาคต คำสัญญาว่าฟรีตลอดไปสำคัญกับเพื่อนๆแค่ไหนครับ ฟีเจอร์ เอ ไอ ฟรีในมือถือของคุณฟรีจริงหรือ มันมีข้อแม้เล็กๆใน Galaxy AI ที่เพื่อนๆควรรู้ไว้ครับ แม้ Samsung จะสัญญาว่าเครื่องมือของตัวเองจะใช้ฟรี แต่ไม่ใช่ทุกอย่างภายใต้ชื่อ Galaxy AI จะถูกสร้างโดย Samsung ซึ่งความแตกต่างนี้สำคัญต่อเงินในกระเป๋าของเราในอนาคต ความซับซ้อนเกิดขึ้นเมื่อ Galaxy AI ทำงานร่วมกับฟีเจอร์ของ Google อย่างเช่น Gemini ครับ เพราะว่า Samsung ไม่ได้ควบคุมราคาของบริการจาก Google ทำให้ฟีเจอร์ที่ต้องใช้พลังงานประมวลผลสูงๆ อาจต้องเสียเงินในรูปแบบ Subscription ในอนาคตครับ มันจึงสร้างระบบ สอง ระดับขึ้นมาครับ คือฟีเจอร์พื้นฐานจะฟรี แต่ฟีเจอร์พรีเมียมที่ขับเคลื่อนโดย Google อาจไม่ฟรี รายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในเงื่อนไขการใช้งานทำให้ผู้ใช้ต้องลุ้นว่าเครื่องมือที่ใช้ประจำจะถูกคิดเงินเมื่อไหร่ เพื่อนๆยอมจ่ายเพื่อฟีเจอร์ เอ ไอ Premium ไหมครับ ฟีเจอร์โปรดของคุณอาจจะต้องเสียเงินเร็วๆนี้ Samsung บอกไว้ถึงความเป็นไปได้นี้ตั้งแต่วันแรกแล้วครับ บริษัทได้ระบุเงื่อนไขไว้กับ Galaxy AI ว่าอาจคิดค่าบริการสำหรับบางฟีเจอร์หลังสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อ deadline นั้นใกล้เข้ามา ผู้ใช้เริ่มกังวลกันแล้ว แม้ Samsung จะชี้แจงว่าฟีเจอร์ขั้นพื้นฐานตัวเองจะฟรี แต่ deadline สิ้นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงครอบคลุมฟีเจอร์ขั้นสูง ที่ต้องใช้พลังประมวลผลบนคลาวด์ของพาร์ทเนอร์อย่าง Google นี่จะเป็นการระบุไว้เพื่อป้องกันปัญหาทางกฎหมาย เพื่อให้ความยืดหยุ่นในการเปิดตัวบริการแบบเสียเงิน สถานการณ์นี้สร้างความไม่แน่นอนให้กับอนาคตของแพลตฟอร์ม ตอนนี้ทุกอย่างมันฟรี เพื่อกระตุ้นให้คนหันมาใช้งาน แต่ deadline ที่ใกล้เข้ามาก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าโมเดลที่ใช้ฟรีทั้งหมดอาจไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป คุณจะเลิกใช้ฟีเจอร์ เอ ไอ ไหมครับ ถ้ามันเริ่มเก็บเงิน
ยังไม่จบนะครับ สนับสนุนพวกเราโดยการกดปุ่ม Super Thanks ได้แล้ววันนี้วิธีตามในภาพเลยครับ ขอบคุณครับ
ลองจินตนาการว่ามีนักแปลส่วนตัวในกระเป๋าแบบฟรีๆ นั่นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วกับเครื่องมือสุดล้ำใน Galaxy AI อย่าง Live Translate ครับ ฟีเจอร์ที่ทลายกำแพงภาษา ระหว่างคุยโทรศัพท์สดๆ ได้รับการยืนยันแล้วว่าจะเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ขั้นพื้นฐานที่ฟรีตลอดไปสำหรับผู้ใช้งาน โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีความหลากหลายทางภาษา หรือสำหรับธุรกิจระหว่างประเทศ นี่คือเครื่องมือเปลี่ยนโลกเลยครับ มาทำงานโดยตรงในแอปโทรศัพท์ของเรา แปลบทสนทนาแบบเรียลไทม์ การที่รู้ว่าฟีเจอร์มีประโยชน์ขนาดนี้จะไม่ถูกเก็บเงิน มันทำให้เป็นจุดขายที่แข็งแกร่งมากของมือถือ Galaxy การทำให้ฟีเจอร์ที่มีประโยชน์สูงแบบนี้ฟรีถาวร เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Samsung ที่จะสร้างนวัตกรรมให้ใช้งานได้จริงสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่แค่ลูกเล่น แต่เป็นเครื่องมือที่สร้างการเชื่อมต่อ เพื่อนๆคิดว่าฟีเจอร์ เอ ไอ อะไรที่ควรจะฟรีสำหรับทุกคนอีกบ้างครับ จะเป็นอย่างไรถ้ารุ่นที่คนนิยมที่สุดของสินค้าชิ้นหนึ่งหายไป Samsung อาจกำลังทำแบบนั้นกับ line up แท็บเล็ตของตัวเอง รุ่น Plus มักเป็นรุ่นที่ลงตัวสำหรับผู้ซื้อ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป แต่สำหรับซีรีส์ Galaxy Tab S สิบเอ็ด รุ่นนี้อาจจะหายไปจากสารระบบเลยก็ได้ครับ ข่าวลือล่าสุดชี้ไปที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกลยุทธ์แท็บเล็ตของ Samsung เอง คาดว่าแทนที่จะมีสามทหารเสือ รุ่นพื้นฐาน Plus และ Ultra บริษัทจะตัดรุ่น Plus ทิ้งไปเลย ทำให้ลูกค้าต้องเลือกระหว่างรุ่น Tab S สิบเอ็ด ธรรมดา กับรุ่นท็อปสุดอย่าง Tab S สิบเอ็ด Ultra เท่านั้น การทำแบบนี้ทำให้ลายสินค้าง่ายขึ้นก็จริง แต่ก็ตัดตัวเลือกที่หลายคนมองว่าคุ้มค่าที่สุดออกไป มันบีบให้ผู้ซื้อต้องตัดสินใจยากขึ้น ระหว่างรุ่นเริ่มต้น หรือจ่ายแพงขึ้นเพื่อรุ่น Ultra นี่เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาด หรือกำลังทำให้ลูกค้ากลุ่มใหญ่หายไป ซัมซุงจะทิ้งผู้ผลิตชิปคู่บุญในแท็บเล็ตที่พรีเมียมที่สุด ข่าวลือสุดช็อกล่าสุดบอกใบ้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในหัวใจของรุ่น Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด Ultra ครับสำหรับอุปกรณ์เรือธงที่ปกติใช้ชิป Qualcomm หรือ Exynos การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้สร้างความประหลาดใจไปทั้งวงการ มีรายงานว่า Tab เอส สิบเอ็ด Ultra ถูกทดสอบประสิทธิภาพโดยใช้ชิปของ MediaTek ซึ่งก็คือรุ่น Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus แม้ว่า MediaTek จะพัฒนาประสิทธิภาพไปไกลมาก แต่นี่ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าประหลาดใจสำหรับแท็บเล็ตตัวท็อป ตำแหน่งที่ปกติจะสงวนไว้สำหรับแบรนด์ชิปที่ใหญ่ที่สุด นี่อาจเป็นสัญญาณของกลยุทธ์ใหม่ในการควบคุมต้นทุน หรือเพื่อกระจายความเสี่ยงด้านการผลิตครับ สำหรับผู้บริโภค มันคือตัวแปรใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคย ทั้งในด้านประสิทธิภาพและการ support ระยะยาว เพื่อนๆจะมั่นใจได้ไหมครับ ถ้าซื้ออุปกรณ์เครื่องพรีเมียมที่ขับเคลื่อนโดยชิป MediaTek ข้างใน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่ออุปกรณ์เรือธงตัวใหม่พร้อมชิปตัวแรงที่สุด แต่ผลทดสอบออกมาน่าผิดหวัง นี่คือสถานการณ์สุดงงที่เกิดขึ้นกับ Galaxy Tab เอส สิบเอ็ด Ultra แม้จะมาพร้อมชิประดับท็อปอย่าง MediaTek Dimensity เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Plus แต่ผลคะแนนเบื้องต้นกลับสร้างคำถามตัวใหญ่ๆให้กับทุกคน น่าแปลกครับ ที่ผลรายงาน Geekbench ช่วงแรกอ้างว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้ทำคะแนนได้ต่ำกว่าสมาร์ทโฟน ที่ใช้ชิปเรือธงระดับเดียวกันซะอีกสำหรับรุ่น Ultra ที่ทุกคนคาดหวังประสิทธิภาพสูงสุด ตัวเลขเหล่านี้สร้างความกังวลให้กับผู้ที่กำลังรอซื้อแน่นอน แม้นี่อาจจะเป็นเพราะซอฟต์แวร์ที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่มันก็ไม่ใช่ความประทับใจแรกที่ซัมซุงอยากให้เกิด ชื่อ Ultra แบกความคาดหวังสูงมากจากผู้ใช้งาน เพื่อนคิดว่าผลคะแนนนี้จะเป็นสัญญาณอันตราย หรือยังเร็วไปที่จะตัดสินครับ เราได้จับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ของ Samsung กันเมื่อไหร่ หลังจากงาน Unpack ครั้งใหญ่ ผู้บริหารของ Samsung ได้กล่าวว่าซีรีส์ Galaxy Tab S สิบเอ็ด จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ แต่ธรรมเนียมการเปิดตัวแท็บเล็ตของค่ายนี้กลับไม่มีความสม่ำเสมอเลยครับทำให้แฟนๆต้องมานั่งประติดประต่อข้อมูลเอง เมื่อมองย้อนไปในอดีต วันเปิดตัวนั้นกระจัดกระจายมาก Tab เอส แปด เปิดตัวในกุมภาพันธ์ Tab เอส เก้า เปิดตัวสิงหา และ Tab เอส สิบ เปิดตัวในเดือนกันยา อย่างไรก็ตาม การคาดการณ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ ชี้ไปที่การเปิดตัวในเดือนกันยายนปีนี้อีกครั้งครับ เพื่อเดินตามรอยรุ่นก่อนหน้านี้ครับ นั่นหมายความว่าวันเปิดตัวจริงจะอยู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ทันช่วงเทศกาลวันหยุดปลายปีพอดีสำหรับคนที่รอคอยอย่างใจจดใจจ่อ แปลว่าการรอคอยใกล้สิ้นสุดลงแล้ว แต่การไม่มีวันที่ชัดเจนจากซัมซุงก็น่าหงุดหงิดอยู่เหมือนกัน ตารางเปิดตัวที่ไม่แน่นอนแบบนี้กระทบแผนการซื้อของเพื่อนๆไหมครับ โดยสรุปทั้งหมดครับ เอส ยี่สิบห้า FE ให้สเปคที่น่าสนใจในราคาที่คุ้มค่า แต่ก็ต้องแลกกับกล้องหลังชุดเดิม และยังต้องลุ้นว่าจะได้ใช้ชิป Exynos หรือ MediaTek กันแน่ ด้าน Galaxy AI แม้มีฟีเจอร์พื้นฐานที่ยังฟรีตลอดไป แต่ในอนาคตก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงครับ ว่าฟีเจอร์ที่พึ่งพา Google จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือไม่ ต้องรอดูกันยาวๆครับ สุดท้าย Tab เอส สิบเอ็ด มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ ทั้งการตัดรุ่น Plus ทิ้ง และการใช้ชิป MediaTek ซึ่งประสิทธิภาพจริงจะเป็นอย่างไร จะคงเป็นคำถามใหญ่ที่ต้องรอวันพิสูจน์ครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ